มาค่ะ เราจะมาแกะกล่องแบรนด์Zara กันนะคะ ที่จอยซื้อเอามาขายออนไลน์เนาะโอเค ออนไลน์ตอนนี้เขาลดราคานะคะ จากที่จอยดูราคาเนี่ยจะลงทุกวันพุธของสัปดาห์ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 ที่ครบ 1 เดือนแล้วนะคะ วันนี้ที่จอยอัดคลิปเนี่ยเป็นวันอังคารนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันพุธนะ จอยจะตื่นแต่เช้าเลยจะตื่นสักประมาณแบบ6โมงอ่ะ6โมงพอมาเช็คดูว่าราคาจะลดลงไหม เพราะว่าทุกสัปดาห์ราคาลดลงมานะคะ เผื่อใครอยากจะขายแบรนด์Zara นะคะ แนะนำเลยนะคะ ต้องดูทุกวันพุธจอยไม่รู้ว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เขาลดราคาหรือเปล่านะ แม่ค้าก็จะตื่นมาตอนเช้า แล้วก็จะมาเช็คดูก่อน ถ้าแบบตัวไหนเนี่ยราคาถูกแล้วจอยคิดว่าจอยซื้อเอามาขายได้ จอยก็จะกดสั่งซื้ออีก และก็มี plan ว่าจะไปที่สาขาเขาด้วยนะคะ เพราะว่ามีสินค้าที่จอยได้รับมาเนี่ยเป็นมีตำหนิเนาะก็จะต้องเอาไปคืนที่ร้านค้านะคะ ก็จะไปดูร้านค้าต่อ ถ้าร้านค้ามีรุ่นไหนที่แบบไซส์ใหญ่ ราคาดี ดูแล้วน่าจะขายได้ ก็จะซื้อเอามาอีกนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดีกว่าว่าจอยได้อะไรมาบ้างนะคะ สินค้าที่มาส่งที่บ้านเนี่ยตอนนี้มาส่งหมดแล้วนะคะ ที่สั่งไป 3 สัปดาห์ที่ผ่านมา มาส่งหมดแล้ว แต่ว่าเช้านี้เพิ่งกดสั่งไปอีกนะคะ เขาบอกว่าเขาจะส่งอีกทีวันศุกร์เนาะโอเค มาดูกันนะคะ ว่าจอยซื้ออะไรเอามาขาย จอยเป็นแม่ค้าขายออนไลน์นะคะ เสื้อผ้าที่จะเห็นทั้งหมดเนี่ย จอยซื้อเอามาขายนะ ไม่ได้ซื้อเอามาใส่นะคะ บอกไว้ก่อนมันแกะยังไงละกล่องนี้ทำไมมันแกะไม่ออก แกะกล่องทรงนี้เนี่ย พอแกะมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะโอเค เรามาดูกัน ช่วงแรกๆอ่ะ ส่วนมากจอยสั่งจะสั่งเป็นกางเกงซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าล็อตหลังๆเนี่ยก็จะสั่งเป็นเสื้อ แล้วก็สั่งเป็นชุดเดรสด้วย จริงๆมีก่อนหน้านี้มีของส่งมาประมาณสัก 30 ตัว แต่ว่าจอยไม่ได้ทำรีวิวให้ดูเนาะ เพราะว่าส่วนมากเป็นกางเกงก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับที่จอยเคยรีวิวไปแล้ว ก็เลยไม่ได้รีวิวให้ดูนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวแรกอันนี้ค่ะ เป็นชุดเดรส เป็นผ้าไหมพรมนะคะ เวลาใส่มาเนี่ยมันจะเปิดบ่าประมาณนี้ รู้สึกว่าคอลเลกชันที่ผ่านมาค่ะ เขาทำรุ่นเปิดบ่าออกมาเยอะนะคะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ตัวนี้ถ้าจอยจำไม่ผิดน่าจะได้มา9เหรียญ99 ราคาป้ายอยู่ที่ 49 เหรียญ ราคาที่จอยจะขายน่าจะ 39 เหรียญนะคะ ชุดเป็นประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเข้าช่วงหน้าหนาวแล้วนะคะ คนก็จะเริ่มหาซื้อเสื้อผ้าเป็นผ้านิตผ้าไหมพรมใส่อันนี้เป็นเสื้อโทนสีชมพู แล้วก็เป็นทรงผูกคอหน้า ให้ดูเนื้อผ้าสวยนะ เป็นโทนสีชมพู แล้วก็อย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าสวิตดอทนะคะ จอยได้มา2ตัว นี่ได้มา2ตัว ต่อมานี่เป็นเสื้อ เนี่ยค่ะ เป็นคล้ายๆเหมือนทรงเสื้อเชิ้ตนะคะ เป็นโทนสีฟ้าแล้วก็เป็นลายริ้วๆนะคะ ราคาที่จอยสั่งมา มันมีตั้งแต่แบบ7เหรียญ99 9เหรียญ99 ชุดเดรสส่วนมากจะ12เหรียญ99เนาะ อันนี้ราคาที่จอยสั่งออนไลน์เขาลดราคานะคะ อันนี้เป็นผ้านิตแต่ว่าเขาทำเหมือนทรงโปโลค่ะ นี่ของใหม่หมดเลยสั่งซื้อออนไลน์ไม่ต้องไปแบบว่าในร้านค้าเขานะคะ แต่ว่าก็ต้องเช็คเนาะเผื่อมีตำหนิเดี๋ยวจอยโชว์ให้ดูทั้งหมด จอยต้องมานั่งเช็คตำหนินะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จอยจะไปที่ร้านเขา อันนี้ตัวนี้ราคาป้ายอยู่ 89 เหรียญเลยนะ แต่ถ้าจอยจำไม่ผิดจอยซื้อมา 12 เหรียญ99 มั้งเนี่ยค่ะ จะเป็นผ้าซาติน ปีนี้ผ้าซาตินยังขายได้นะคะ ถ้าใครจะเลือกซื้อเอามาขายเนาะ แล้วก็เป็นลายดอก จอยชอบด้านล่างนะ นี่ค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นแบบผ้าบางๆ อันนี้อะไรเนี่ย ตัวสุดท้ายของกล่องนี้ อันนี้เป็นผ้าลีนินค่ะ เป็นทรงกางเกงเอวยางยืดจอยพยายามหาแบบไซส์ใหญ่ๆเนาะ อันนี้คือไซส์ XL แล้วเขาไม่มีผ้าซับในนะคะ มันก็จะบางหน่อยสำหรับคนที่แบบไปเดินชายทะเลค่ะ แล้วใส่ชุดบิกินี่ข้างในแล้วอันเนี้ยใส่สวมทับอีกทีหนึ่งนี่ค่ะ เป็นประมาณนี้ โอเค กล่องแรกจบ ต่อมากล่องที่สองนี่กล่องที่สองเป็นอย่างนี้ ดูซิได้อะไร อ๋อ อันนี้เป็นชุดเดรส ไซส์อะไรอะไซส์ S น่ารัก รูปออกมาน่ารักเลย รูปนางแบบใส่ จะเป็นผ้านิตนะคะอันนี้ เป็น midi dress นะคะ ด้านหน้าเป็นกระดุม เออ น่ารัก น่ารัก น่าเก็บไว้ใส่เอง ต่อมานี้อะไร อันนี้เป็นกระโปรงมั้ง เป็นกระโปรงค่ะ พร้อมเข็มขัด นี่น่ารักไหม โทนสีอย่างเงี้ย เราจะขายได้กันช่วงหน้า fall season ฤดูต่อไปด้วยนะคะ จอยก็เลยเลือกซื้อมาเนาะ แล้วก็ลองเช็คดูอะที่เป็นสินค้ารุ่นใหม่อะก็ไม่แตกต่างกันเลยนะ เอาจริงๆ เหมือนแฟนคลับเคยบอกว่าZara บางทีเขาก็แค่เปลี่ยนลายผ้าแต่ทรงอะไรเงี้ย มันก็คล้ายๆกันหมดนะ จอยก็ลองเช็คโอ้มันก็จริงอย่างที่เขาว่าถ้าเป็นทรงกางเกงนะคะ แต่ว่ารู้สึกเขาทำชุดเดรสออกมาใหม่สวยมากเลยอะเป็นโบอะเดี๋ยวจะลองเอารูปขึ้นให้นะคะทำออกมาสวยมากเป็นทรงเกาะอก mini midi แล้วก็แบบใช้โบตกแต่งโอ้ยสวยมากๆเลยรอเซลล์ราคาเต็มซื้อไม่ได้ ราคาเต็มซื้อไม่ได้คนเขาไม่ซื้อแล้วหรอกเขาก็ไปซื้อในออนไลน์มากกว่าเนาะก็รอลดราคาแล้วกันถ้ามันยังมีอยู่นะคะ อันนี้เป็นลาย polka dot เป็นทรงกระโปรงนะคะ รุ่นนี้ อันนี้น่าจะเป็นชุดเดรสค่ะ นี่เป็นประมาณนี้ สีจะเป็นสีมัดย้อมนะคะ เป็น ประมาณนี้ค่ะ เป็นชุดเดรสน่ารักมาก น่ารักมากหมดยังอ่ะหมดกล่องนี้โยนไป เรามากล่องต่อไป มีอีก 4 กล่องนะคะ มีอีก 4 กล่องนะ คราวนี้จอยก็พยายามรวบรวมของทีเดียวเลย แล้วก็เปิดให้ดูทีเดียว เอ๊ะ อันนี้เหมือนกับที่สั่งมาเมื่อกี้ไหมอ๋อ นี่ไม่ใช่ นี่เป็นชุดเดรส แต่เป็นลาย polka dot เนี่ยค่ะ คอจะเป็นคอถ่วงๆ เป็นทรงแขนยาวนะคะ แล้วก็เป็น mini dress นะคะ ตัวนี้ นั่นนะ จอยต้องเอาใส่ถุงด้วย รู้สึกกล่องนี้จะเป็นชุดเดรสเยอะอุ้ยนี่น่ารัก ทรงสไตล์แบบนี้นะ เขาเรียกว่าสไตล์ Y2K นะคะ หรือว่ายุค 90 ก็ได้เนาะ ใส่คำ keyword เข้าไปเยอะๆ เห็นปะ คือถ้าย้อนไปถ้าไปดูใน Google หรือดูใน YouTube นะคะ search ว่า Y2K ว่าเทรนด์เขาเป็นแบบไหน เขาจะเป็นระบายระบายแบบนี้ค่ะ อันนี้คือชุดเดรสนะ แล้วก็จะมีแบบจะงอยห้อยลงมา น่ารักมาก จอยได้มาแค่ตัวเดียวเอง จอยเคยสั่งกระโปรงไปนะ แต่ว่าเขายกเลิกออเดอร์ค่ะ กระโปรงก็จะเป็นมินิ แล้วก็มีห้อยๆข้างๆ เขายกเลิกออเดอร์ เขาบอกว่าสินค้าเขาหมดนะคะ ก็เลยไม่ได้ อันนี้ราคา 89 เหรียญแน่ นี่ค่ะ เป็นผ้าซาติน อันนี้เป็นเหมือนทรงกระโปรงกางเกงอะค่ะ อันนี้เป็นกางเกงนะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ เป็นทรงกางเกง แต่ว่าด้านหน้าเขาทำเหมือนกระโปรง อันเนี้ยรู้สึกจอยจะสั่งเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าเขาจะมีของอะไรนะคะ เผอิญลองเข้าไปดูแล้วกดสั่งแล้วจอยตื่นเช้าไง ก็คือโชคดีมากที่เปิดเข้าไปดูนะคะ เพราะว่ามีสินค้าแบบเยอะเลยอะ พอหลังจาก 9 โมงไปปุ๊บนะ สินค้าไม่เหลือเหมือนวันนี้เหมือนกัน วันนี้จอยก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะกดสั่งซื้อนะ แต่แบบตื่นเร็วไง ไหนลองเช็คดูซิ โอ้โห ของที่เราเคยพลาดไปที่เรากดไม่ทันนะคะ มาตอนเช้าเนี่ยก็ได้ แต่หลังจากนั้นพอกดสั่งไปนะ บางตัวก็ยังพลาดไม่ได้เลย คือเราว่าเราตื่นเช้าแล้วนะคะ มีคนตื่นเช้ากว่าเรานะคะ เขาก็มากดสั่งซื้อเหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นทรงกางเกง อันเนี้ยน่ารักมาก อันนี้ถ้าจอยจำไม่ผิดนะ 9เหรียญ99 เองอะ ถ้าสไตล์ประมาณเนี้ย ถ้าจอยซื้อใน TJ Maxx นะ อย่างน้อยเขาก็ต้องขาย 12 เหรียญ99 เนาะ แต่นี้ไซส์ S ไซส์ S ก็ไม่เป็นไร ไซส์ S ก็ขายได้ น่ารักดูสิ เป็นแบบงานปักหมดเลยอะค่ะ เนาะ อันนี้คืออะไร อันนี้เป็นกางเกง โอ้ อันนี้ก็กดทัน อันนี้ดีใจมากเลยกดทัน เห็นว่าเป็นลายปักหมดเลย เป็นทรงกางเกงเอวสูงนะคะ ตัวนี้ไซส์ M ค่ะ ไซส์ M อันนี้ แล้วก็ตัวนี้นะ จอยอะ พอรีวิวไปปุ๊บก็ขายได้ แล้วที่สำคัญเป็นคนไทยด้วยนะคะ ถ้าดูติด ติดตามช่องจอยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนเนาะพอจอยขายได้แล้วเผอิญจอยเข้าดูพอดีเขามีหลุดสินค้ามีหลุดเพิ่มมาจอยก็เลยกดสั่งซื้ออีกนะคะ รุ่นนี้อันนี้ก็เป็นไซส์ S นะ รู้สึกคราวที่แล้วก็ไซส์ S นะคะ เป็นทรงเอวสูง แล้วตอนเช้าเนี่ยจอยนั่งทำการบ้านติดตามว่าเอ๊ะแฟชั่น หน้า fall ปี 2024 เนี่ยเขาจะฮิตอะไรกันบ้าง สีแดงค่ะ เขาจะฮิตสีแดง จะเป็นสีแดงเบอร์กันดี้ สีแดงเบอร์กันดี้เนี่ย สีจะเข้มกว่าอันนี้หน่อย แต่ว่ายังไงโทนสีแดงอ่ะ มันมาทุกปีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ลายเสือ ถ้าใครจำได้คลิปที่ผ่านมาจอยเคยบอกว่าจอยเข้าไปในร้านZaraเนี่ย จอยเห็นเขาขายโซนลายเสือ ไม่แน่ใจว่าปีนี้จะฮิตไหม สรุปคือปีนี้ฮิตลายเสือนะคะ ถ้าใครออกไปหาซื้อของมาขายอะพยายามเริ่มหาลายเสือเอามาขายแล้วกัน ก็คำ keyword ที่ส่วนมากคนเขาจะใช้กันก็คือ animal print นะคะ กับ leopard แล้วก็ cheetah นะคะ ลายชีต้ากับลาย leopard อะค่ะ มันค่อนข้างใกล้เคียงกันนะ เดี๋ยวยังไงจอยขึ้น คำ keyword ไว้ให้นะคะ เผื่อใครขายแบบพวกลายเสืออะไรเงี้ย ก็อย่าลืมใส่คำ keyword เข้าไปเนาะ คนจะได้เจอสินค้าของเราแล้วเราจะได้ขายได้ดี ขายได้เร็วมากขึ้นนั่นเอง อันนี้เป็นผ้าลีนินค่ะ นี้ไซส์ M สีชมพู จอยเคยบอกแล้วอะไรที่เป็นสีชมพูอ่ะ จอยมักจะเลือกซื้อเอามาขายนะคะ อันนี้อะไรโห อันนี้แพ็คมาอย่างดี แสดงว่ามันต้องแบบมา อันนี้ก็กดทัน อันนี้โชคดีมากเลย จอยน่าจะเป็นคนสุดท้ายที่ได้นะคะ อยากจะให้เห็นน่ะ เป็นผ้าซาตินนะ เห็นป่ะ มันจะมีความเหลือบๆผ้าซาตินตรงกลางตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นเลื่อม เลื่อมก็คือซีควินใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้มันเหมือนเป็นผ้าชีฟอง ผ้าชีฟองตรงนี้เห็นป่ะ มันจะเป็นแบบลวดลายคำ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ย เหมือนผ้าซาตินให้มันเข้ากับตรงนี้ แล้วทรงมันเก๋มาก เนี่ยค่ะ ทรงเป็นทรงกระโปรงเห็นปะ แล้วมันแบบแฉกแฉกแหวกแหวกหมดเลย ราคารู้สึกจะ100เหรียญมั้ง 139 เหรียญค่ะ ราคา 139 เหรียญ จอยซื้อแค่ 9 เหรียญ 99 คือ เฮ้ย โชคดีมากอะที่ได้มาเป็นไซส์ S นะคะ ก็พยายามดูทุกวันก็ไม่เจออีกเลยนะคะ ได้มาแค่ตัวเดียว อันเนี้ยจอยมองว่ามันเป็นข้อดีนะ ในการแบบเลือกซื้อเสื้อผ้าในช็อปนะคะ จอยอย่างที่เคยบอก จอยก็ไม่รู้หรอกว่าเฮ้ย ไม่เคยซื้อไง เราไม่เคยซื้อ เราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ ซื้อมาแล้วเราจะขายได้ไหม อะไรได้ไหมนะคะ ก็เป็นปีแรกอย่างที่จอยบอก เป็นปีแรกนะคะ ที่จอยเลือกซื้อมา นี่เอามาดูชุดนี้กัน ถ้าใครแบบเพิ่งเริ่มขายอะไรเงี้ยก็อย่าเพิ่งทำตามจอยค่ะแนะนำให้ไปแบบเลือกซื้อเสื้อผ้าในร้านมือสองก่อนทำให้เราคุ้นชินก่อนพอเราคุ้นชินเราเริ่มมีประสบการณ์เราเริ่มมีไอเดียใช่ไหมคะแล้วเราก็ค่อยมาซื้อสินค้าตามร้านค้าแบบนี้เพราะว่าบางอย่างเนี่ยก็ราคาถูกบางอย่างก็ราคาแพงเราซื้อมาเราจะขายได้ไหมจอยบอกไม่ได้เพราะว่าสินค้าที่เขาเอามาลดราคาคือสินค้า season ที่มันผ่านมาแล้วนะคะเราจะขายได้อีกทีอาจจะเป็นปีหน้าให้มันตรงกับ season หรือไม่แน่บางอย่างที่เราซื้อมามันเป็นสินค้าที่คนตามหาหรือว่ามันเป็นสินค้าที่แบบว่าเฮ้ยมันยังอยู่ในช่วงขายได้อันนี้คือจอยก็บอกไม่ได้เหมือนกันแต่ด้วยความเป็นแม่ค้าของจอยเนี่ยคือเราอยากจะลองว่าเฮ้ยมันเป็นปีแรกมันเป็นปีที่2ของจอยที่จอยเริ่มขายแบรนด์นี้ใช่ไหมคะจอยอยากจะเริ่มลองเอ๊ะถ้าเราลองเลือกซื้อสินค้าในร้าน store ของเขาแล้วเอามาขายอะไรเงี้ยเราจะสามารถขายได้ไหมอันนี้มันก็ เป็นความคิดระบบการทำงานของจอยจอยก็เลยอยากจะแชร์อยากจะโชว์ให้ดูแต่ว่าไม่ได้แนะนำให้ทำตามนะคะนะไม่ได้แนะนำให้ทำตามจอยกลัวเดี๋ยวมาทำตามจอยเอ๊ะทำไมขายไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแม่ค้าแบบมาหลอกให้ซื้ออะไรเงี้ยเฮ้ยไม่ใช่นะจอยแค่อยากจะนำเสนอความคิดของจอยเท่านั้นเองเนาะอ่ะอันนี้เฮ้ยอันนี้สวยมากเป็น sequin ราคาอยู่ที่59เหรียญค่ะ sequin นะคะเราจะขายได้ช่วงสิ้นปีก็คือช่วงหน้า holiday คริสต์มาสนั่นเองบวกด้วยเป็นโทนสีอย่างเงี้ยน่าจะได้แต่เดี๋ยวจอยต้องเช็คก่อนนะเพราะว่า sequin น่ะบางทีมันจะมีหลุดก็หวังว่าจะไม่หลุดนะคะหวังว่าจะไม่หลุดนะโอเคเดี๋ยวเก็บก่อน เก็บใส่ซองเข้าไปดีๆ เขาแพ็คมาอย่างดีแล้วแสดงว่าเขาก็พยายามป้องกันนะคะเพื่อแบบไม่ให้สินค้ามีตำหนิเนาะเพราะสินค้ามีตำหนิเราก็ตีคืนเขาได้เนาะ เดี๋ยวนะ นี่น่าจะเป็นผ้าวูค่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้น่าจะเป็นผ้าวูค่ะผ้าขนขน ราคาอยู่ที่139เหรียญถ้าจำไม่ผิดน่าจะซื้อแค่แบบ12เหรียญ99นะคะให้ดูเนื้อผ้าเห็นปะ คือเนื้อผ้าอย่างเงี้ยเราจะขายได้กันช่วงฤดูต่อไปนั่นเองนะคะราคา139เนี่ยจอยน่าจะตั้งราคาอยู่ประมาณสัก89เหรียญนะคะ นะ เนาะถ้าใครดูคลิปจบและอยากจะลองแบบ เริ่มซื้อตามจอยอะไรเงี้ยก็ดูออนไลน์เลยค่ะถ้าบ้านใครแบบอยู่ไม่ไกลจากช็อปอะไรเงี้ยก็ไปดูที่ช็อปเลยก็ได้ เนาะเราจะได้แบบได้สินค้าดีแน่นอนอะไรเงี้ยไม่ต้องเอาไปเปลี่ยน อันนี้เป็น blazer น่าจะผสมเป็นพวกผ้า cotton ผ้าลีนินนะคะ โทนสีขาว ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแบบ 25 เหรียญ99 นะคะ blazer ตอนแรกอะ blazer เขาขาย 35.99 เนาะ ตอนนี้เขาก็ลดลงมาเหลือ 25.99 นะคะ ถูกไปตั้งเท่าไหร่อ่ะ 10 เหรียญ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้ถูกอีกก็ซื้ออีกนะคะ อันนี้ blazer สีขาว ต่อมา อันนี้เป็นชุดเดรส อันนี้ก็เห็น ในออนไลน์เขาก็มี นี่ค่ะ จะเป็นแบบโทนสีเขียวเข้ม สีเขียวเข้มสีเนี้ย ขายได้ช่วงหน้าฤดูต่อไปนะคะ เป็นชุดมินิเดรส อันนี้ รู้เลยจำได้ไซส์ XS ที่จอยสั่ง แล้วราคา 139 เหรียญค่ะ แล้วก็เป็นโทนแบบผ้าซาตินสีเขียวนะคะ ใส่มาจะเป็นแบบ midi dress เนาะ แล้วเขาก็ทำเป็นสายคาดตรงนี้ ตกแต่งเก๋ดีค่ะ เป็นประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อมาอันนี้ น่าจะเป็นกระโปรงผ้าวู ถ้าจอยจำไม่ผิด ราคาอยู่ที่ 69 เหรียญ ก็จะเป็นกระโปรงทรงอัดพีท เอวยางยืด ประมาณนี้ แนะนำนะ ถ้าใครเจอเป็นกระโปรงอัดพีทอะค่ะ ขายได้ จอยเคยขายแล้วรู้สึก จอยเคยขายแต่ว่าอันนั้นเป็นผ้าซาตินเนาะ ผ้าซาตินอะจอยมี 3 ตัว คือขายหมดเลย เป็นอัดพีทสีเขียวผ้าซาติน ถ้าใครเจอก็ ซื้อละกัน อันนี้ว่าคิดว่าน่าจะซื้อมาใส่เองค่ะ อันนี้เป็นเสื้อแบบเบสิกแขนยาวนะคะ เอาไว้ใส่หน้าหนาวโยนไป อันนี้ของจอย จอยซื้อมาใส่ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็คิดว่าน่าจะใส่เอง อุ้ยแต่ไซส์ M ไม่แน่ใจจะใส่ได้เปล่า เนี่ยค่ะ จอยชอบคอนะ คอแบบใส่มาเป็นเฉียงๆใช่ไหมคะ แล้วก็ด้านข้างอ่ะ เป็นย่นๆ ไม่แน่ใจจะใส่ได้ไหมไซส์ M อันนี้ก่อน ถ้าใส่ไม่ได้ก็ขาย ต่อมาอันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าจอยเคยเห็น เพิ่งเช็คไม่นานใน Poshmark นะ เขาขายเป็นเซ็ต ขายเสื้อพร้อมกางเกง เขาขายไปที่ 249 เหรียญ ถ้าจอยจำไม่ผิด จอยงงมากเลย ใครช่างกล้าซื้อ คือ เฮ้ย ร้านอื่นเขาน่าจะขายถูกกว่า แต่คนนี้เขาขายได้ 249 เหรียญมั้ง คืองงมาก ใครแบบ กล้าซื้อ แล้วแบบ ราคาเรามาซื้อออนไลน์อ่ะ มันก็ 12 เหรียญ99 ต่อชิ้น แต่ว่าอย่างที่บอก เวลาเราซื้ออะค่ะ ไซส์เนี่ย มันจะไม่ได้ตรงตามที่เราอยากได้นะคะ จะหาอะไรที่มัน match กันจริงๆอะ มันหาค่อนข้างยาก ถ้าเรามาซื้อตอนเซลล์อะเนาะ ก็นี่แหละ อ่ะ ได้มาตัวหนึ่งลายนี้เลย สีนี้เลยค่ะ ที่ไปเห็นคนเขาขายมาได้เนาะ อันนี้น่าจะซื้อมา 9 เหรียญ99 มั้ง ถ้าจอยจำไม่ผิด แล้วเขามีสีใหม่ด้วยนะ ที่เป็นอันใหม่ รู้สึกน่าจะเป็นสีแดง สีแดงหรือสีเขียวเนี่ยแหละ ที่ตอนนี้เขาทำออกมาใหม่นะคะ เป็นผ้าซาตินต่อมาเป็น โอ้ยอันเนี้ยเขา ลืมเข็มขัดนะเสียดายอ่ะ อันนี้จริงๆต้องมีเข็มขัดให้ค่ะเนี่ย จอยอาจจะต้อง ไม่อยากคืนเลยอะแต่ว่ามันไม่มีเข็มขัดมันจะขายได้แบบถูกมากเลยราคาป้าย 69 เนาะจอยซื้อมา 12 เหรียญ99 ค่ะแล้วเนี่ยไซส์ใหญ่ด้วยนะไซส์ L ไม่มีเข็มขัด เอ้ย คิดดูก่อน ว่าจะเอาไปคืนหรือจะยอมขายทั้งอย่างนั้นน่าเสียดายอะ ต่อมารุ่นนี้จอยกดทันได้แค่แบบไซส์เล็กเองค่ะราคาป้าย 59 ผ้าจะเป็นผ้าแบบทูเลนะคะเป็นเกาะอกตัวเล็กมากไซส์ XS นะคะแต่ว่ามันจะเป็นทรง midi dress นะคะ เนาะจอยกดมาได้ตัวเดียวเองตัวนี้ ต่อมาเป็นทรงกางเกงนี่ค่ะโอ้กระโปรงไม่ใช่กางเกง จอยชอบหาซื้ออะไรที่แบบเป็นกระดุมด้านหน้าสีทองแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นทรง midi skirt แหวกข้างหน้าอันนี้นะ น่าจะขาย 39 เหรียญเนื้อผ้าเป็นแบบบาง ต่อมาอันนี้เป็นผ้าแบบผ้าชีฟองค่ะ อันนี้จอยก็จะใช้คำว่า animal print นะคะแต่จอยไม่ได้ใช้คำว่า leopard เพราะไม่มันดูไม่เหมือน leopard เลยอะ เนี่ยนะคะแล้วก็เป็นแบบยาว นะแบบยาวเลยนะคะ โอเคต่อมาอันนี้เป็นชุดเดรสโอ้ยเซ็กซี่มาก ข้างหน้าเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะทำยังไงให้เข้าใจข้างหน้าเป็นแบบนี้เนาะแล้วให้ดูข้างหลัง ข้างหลังคือแหวกผูกนะคะแล้วได้ไซส์ L เป็นโทนสีเขียวนะคะอันนี้เป็น แม็กซี่น่าจะเป็น maxi dress นะคะรุ่นนี้ ต่อมาเห็นไหมบอกแล้วว่าคราวนี้จอยสั่งเป็นเดรสซะส่วนใหญ่เดรสก็อยู่12เหรียญ99เนาะอันนี้เป็น มินิค่ะนี่ใส่มาเป็นประมาณนี้แล้วแขนก็แบบกว้างหน่อยไม่ได้รัดมากนี่ ต่อมาเมื่อกี้สีน้ำเงินไปแล้วเนาะอันนี้มาสีเขียว อันนี้เป็นทรงแขนยาว mini dress ข้างหน้าเขาทำเป็นย่นๆเนาะเห็นไหมช่วงใต้ช่วงเอวย่นๆแล้วอันนี้เป็น ruffle ลงมาแล้วก็เป็นทรงแขนยาว เฮ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักมากนี่ค่ะแต่นี้รู้สึกเป็นตัวเล็กมั้ง ไซส์ S ใช่ตัวเล็กนี่เป็นผ้าทูเลจอย เห็นพวกบล็อกเกอร์ใส่สวยอะไรที่แบบเก๋ๆประมาณเนี้ย จะขายได้ราคานะคะถ้ายิ่งแบบว่าเป็นรุ่นที่แบบบล็อกเกอร์ใส่อย่างที่จอยบอกเนาะบล็อกเกอร์ใส่คนตามหากันอ่ะก็จะขายได้แพงมากขึ้น อุ้ยอันนี้ก็น่ารักอันนี้เป็น midi dress นะคะนี่เป็นทรงแขนยาว แล้วก็มีกระดุมสีทอง ทรงคอปกซิปหน้าเอวก็จะย่นๆนะคะแล้วก็ นี่เลยชุดยาวประมาณนี้ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ อ๋อ เข็มขัดอยู่นี่ โอ้ยโล่งไปนึกว่าจะต้องเอาไปคืน โอเค ไม่ต้องคืนแล้วมีเข็มขัดแล้ว โอ้ยโอเค โอเค มีเข็มขัดและโล่งใจไป ไม่เคยปกติเวลาเขาใส่เขาจะใส่มากับชุดไง พอใส่แยกชุดมา โอ้ยเสียดายนึกว่าไม่มี โอ้ยดีหน่อยได้ละอ่ะ ชุดนี้ 49 เหรียญนะคะ เป็นทรงมินิน่ารักมาก โทนสี เป็นทรงแขนยาวนะคะ แล้วแขนเนี่ยเหมือนทรงแขนบอลลูน แล้วก็มีเชือกผูกเอวมานะคะ ประมาณนี้อะไร อันนี้เป็นกระโปรงค่ะ อันนี้ราคาป้ายอยู่ 49 เหรียญ อันไหนด้านหน้า ด้านหลังเขาทำแปลกนะ ดูสิ ด้านหลังเขาทำเป็นเฉียงๆ เห็นไหมคะ แล้วก็มีแผะ มีแหวกด้านหลังนะ แบบผ้าเนื้อหนาค่ะ เหมือนเป็นพวกผ้าวูเลย โอเค กล่องสุดท้ายแล้วนะ กล่องสุดท้ายแล้ว กล่องนี้จอยสั่งตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยที่ลดราคา แล้วเขาเนี่ยไม่ส่งสินค้าให้จอยสักทีผ่านไป2สัปดาห์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นสัปดาห์ที่3เนาะ จอยก็เลยโทรไปที่Zara ก็แจ้งเขาว่า เฮ้ย ทำไมออเดอร์เรายังไม่ได้นะคะ เพราะว่าจอยสั่งค่อนข้างเยอะด้วยอะ คือมีออเดอร์เนี่ยที่มันไม่ได้ เขาก็บอกว่าสินค้าบางอย่างนะคะ มันหมดไป เขาก็เลยรอก่อนนะคะ แล้วก็พอโทรไปปุ๊บหลังจากนั้นประมาณ 3-4 วันก็ได้สินค้านะคะ ก็โล่งใจไปที่ได้สินค้าถามว่าจอยอยากยกเลิกไหม จอยไม่ได้อยากยกเลิกหรือได้เงินคืน จอยอยากได้สินค้าเอามาขายมากกว่าเนาะ ก็สรุปแล้วจอยได้สินค้ามาก็โอเคโชคดีไปนะคะ อันนี้เป็นเสื้อค่ะ อย่างที่บอกช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาค่ะ ที่เขาทำเป็นแบบทรงเปิดบ่าค่อนข้างเยอะ แล้วก็อันเนี้ยเขาทำเป็นทรงเฉียงค่ะ เวลาใส่มาก็จะเฉียงประมาณนี้ นี่เป็นเสื้อผ้าไหมพรม แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นย่นๆแบบนี้นะคะ รู้สึกจอยสั่งมา2สี จอยสั่งมาสีดำค่ะ สีดำกับสีเทาอ่อนสั่งมา2สี อยากจะลองดูปกติอะจอยไม่ค่อยได้ขายไหมพรมแบรนด์นี้เลย ปกติขายซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเสื้อแล้วก็กางเกงซะส่วนใหญ่ ชุดเดรสมีบ้าง ถ้าเราแบบไปเจอในร้าน TJ Maxx นะคะ แต่ถ้าเป็นสไตล์ไหมพรมเนี่ยจอยไม่เคยเลยนะคะ ก็จะเป็นปีนี้ปีแรกที่จะลองเริ่มขายไหมพรมนะคะ อุ๊ยอันนี้ทำไมเขาแพ็คมา อ๋อ รุ่นนี้เคยโชว์ไปแล้วแหละ จอยสั่งมาไซส์ S ตอนนี้จอยมี2ตัวนะคะ แล้วก็สั่งไซส์ L มาด้วย อันนี้น่ารักเห็นปะ ด้านล่างเป็นแบบนี้ ตัวละ9เหรียญ99นะคะ ที่จอยสั่งมา อันนี้ก็มีรูปแล้วอะไรแล้ว จอยก็ไม่ต้องถ่ายใหม่ แค่เปลี่ยนไซส์เท่านั้นเอง โอเค เดี๋ยวนะ แพ็คกลับไป ไม่อยากให้มีตำหนิ ต่อมาอันนี้อะไรอ่ะ โอ้ อันนี้ได้มาอีกตัวหนึ่งจอยเท่ากับว่าตัวนี้จอยมี2ตัว อันนี้ก็น่ารักเป็นผ้าไหมพรมเห็นป้าแล้วก็เป็นหมุดหมุดรุ่นนี้ดีว่าเขาเป็นตอกค่ะ แบบไหมเขาใช้เป็นตอกเนาะเขาไม่ได้ใช้เป็นเย็บก็คือ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดนะคะเท่ากับว่ารุ่นนี้จอยมี2ตัวไซส์ S ทั้ง2เลย ตอนแรกอะจอยสั่งเป็นเสื้อไหมพรมด้วยให้มันมาเข้าชุดกันแต่รู้สึกว่าจอยไม่น่าจะได้นะคะ รู้สึกน่าจะพลาดไม่น่าได้ ต่อมาเป็นอันนี้อ๋อไงมีตำหนิละ นี่เห็นไหมน่าจะเอาไปคืนแล้วแหละเนาะนี่มีอีกเป็นไหมพรมนะคะ เห็นไหมเนี่ยหลุดมาอย่างนี้เลยอ่ะคืนละโยนไปรู้สึกสั่งมา2สีด้วย ต่อมาเป็นรุ่นนี้ อันนี้น่าจะเป็นตัวที่3ที่จอยได้นะคะ เป็นสีฟ้าส่วนมากอะไรที่เป็นพวกเอวยางยืดอะจอยชอบสั่งเอามาขายนะคะ ขายง่าย อันนี้เหมือนคล้ายๆผ้ามัดย้อมเป็นเอวยางยืดเหมือนกัน นี่ค่ะ สีประมาณนี้ โยนไป มาต่อมาตัวนี้ ผ้าลายๆประมาณนี้นะ จอยได้สีเขียวมาตัวหนึ่ง แล้วก็ได้สีฟ้ามาตัวหนึ่งที่เป็นผ้าคัตตอน ขายแล้วนะคะ ตัวหนึ่งลดราคาให้ลูกค้าไป 32 อีกตัวหนึ่งลูกค้าไม่ต่อเลย แล้วก็กดซื้อนะคะ แล้วพอวันนี้ตอนเช้าอย่างที่บอกวันนี้ตอนเช้าเจอเขายังมีขายอีกนะคะ ก็เลยกดซื้อมาอีก แล้วก็อันนี้เพิ่งได้มาอ่ะเดี๋ยวจะลงขายเลย ก็หวังว่าจะขายได้เร็วนะคะ ส่วนมากจอยขายอยู่ที่ 39 เหรียญนะคะราคาป้ายอยู่ที่ 49 ต่อมานี้ อันนี้เป็นทรงกางเกง เป็นเอวยางยืดเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นผสมผ้าซาตินเห็นไหมคะ ผ้าซาตินเนี่ยจะมีแบบอย่างเงี้ยเห็นปะเลื่อมๆค่ะ แล้วก็เป็นทรงขาบานนะรุ่นนี้ ใกล้ละใกล้ละใกล้หมดราคาใกล้หมดละใกล้หมดกล่องนี้ละอ่ะต่อมาอันนี้ ผ้าซาติน โอ้โห ผ้าซาตินน่ะต้องดูดีๆ ส่วนมากมันจะมีตำหนิ แต่ตำหนิแค่นี้ไม่เป็นไรค่ะ จอยไม่คืน เห็นป้าเดี๋ยวจอยแบบใช้กรรไกรตัดทำความสะอาดนิดหน่อยก็โอเค แต่ถ้ามันลุ่ยเยอะอะถ้าแบบมันลุ่ยเยอะอันนี้ข้างหน้าก็มีอีกเห็นไหมผ้าซาตินต้องระวังมากเลย เพราะมันจะมีตำหนิง่ายมาก ถ้าแบบจอยลองเช็คดูถ้านิดๆหน่อยๆแค่เนี้ยจอยไม่คืนค่ะ จอยก็แจ้งลูกค้าแล้วก็ขายแทนที่เราจะขายได้แบบตั้งราคาแพงราคาก็ถูกลงมานะคะ ต่อมานี้เป็นทรงกางเกงสไตล์ทำงานปีนี้นะคะ ต่อให้จะเป็นช่วงหน้าฟอก็แล้วแต่คนนิยมใส่กางเกงประมาณนี้นะ เป็นทรง tailor ค่ะ ก็จะมีแบบจีบข้างหน้าทรงกางเกงเหมือนกางเกงทรงทำงานนะคะ ปีนี้เขาฮิตกันเนาะ และนี่ก็เป็นทรงขากว้างหน่อย ต่อมาเป็นกระโปรง อุ้ยน่ารัก น่ารักค่ะ น่ารักนี่เป็นผ้าชีฟอง ประมาณนี้เห็นไหม นี่ค่ะ ได้มาตัวเดียวรุ่นนี้ อันนี้ก็กระโปรงรู้สึกไซส์เล็ก ได้ไซส์เล็กมาค่ะ ไม่มีผ้าซับในเป็นผ้า cotton นะคะ ก็ขายประมาณ 39 เหรียญนะคะ ถ้าขายเร็วหน่อย อันนี้คือ นี้อันนี้เป็นกระโปรง นึกว่าเป็นผ้าซาตินไม่ใช่ผ้าซาติน เป็นแบบเหมือนผ้าแบบโพลีเอสเตอร์ cotton โทนสีเขียวเรียบๆนะคะ เวลาใส่มาเป็นทรงยาวเนาะ ต่อมาอันนี้เป็น อันนี้น่ารัก นี่ เป็นกระโปรงนะคะ อันนี้ไซส์เล็กไซส์ XS เอง แต่ว่าสวยนะ คือด้านในเขาทำเป็นกระโปรงสั้นใช่ไหมคะ เวลาใส่มาก็เป็นความยาวเนาะ แล้วก็มีผ่าด้านหลัง จอยเพิ่งขายแบรนด์Jason Wu ไปนะคะ คนไทยซื้อขอบคุณมากๆเลย ไม่ต่อเลยนะ ถ้าดูคลิปอยู่ก็ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนนะคะ รู้สึกว่าจะอยู่ในอเมริกาเนี่ยแหละ ทรงคล้ายกัน Jason Wu จอยขายไป 49 เหรียญนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบรนด์Zara เนาะ ทรงเหมือนกันเลยแตกต่างกันที่สี อ่ะ ต่อมาอันนี้ก็เป็นผ้าดิบเหมือนกับตัวเมื่อกี้ที่จอยจะคืน แต่นี้สีดำเมื่อกี้สีน้ำตาลนะคะเดี๋ยวเมื่อกี้มีตำหนิจอยไปคืน อันนี้จอยเก็บเอาไว้เนาะ อ่ะ จบหมดแล้วค่ะสินค้าแบรนด์Zara นะคะ ที่จอยซื้อออนไลน์เอามาขายนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ใครชอบรุ่นไหนตัวไหน คอมเมนต์บอกจอยหน่อยนะคะ จอยอยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยชอบรุ่นไหนกันบ้างนะคะ ก็ยังไงเข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จอยด้วย ถ้าชอบสินค้ารุ่นไหนนะคะ อยากจะอุดหนุนนะคะ ก็แวะไปดูในร้าน eBay หรือว่า Poshmark ก็ได้ด้านใต้คลิปค่ะ จอยจะมีลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ลองกดเข้าไปดูนะคะ ชอบรุ่นไหนอะไรยังไงก็ต่อรองราคากันได้ จอยจัดส่งที่ต่างประเทศด้วยนะคะ ไม่ได้ขายเฉพาะในเมืองไทย แต่ว่าจะต้องดูในแอปของ eBay นะคะ มีจัดส่งต่างประเทศด้วย โอเค ยังไงคลิปนี้ต่อไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ